ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระประทีปแก้วสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดงเรื่อง อำนาจของเจตนาสาม ส่งผล ในวัยทั้งสาม ก่อนอื่นก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน มาทำความเข้าใจในคำว่าเจตนาก่อนเป็นเบื้องต้น คำว่าเจตนานั้นก็คือความตั้งใจ หรือความจงใจ และเจตนานี้ ก็มีอยู่สาม การด้วยกันก็คือหนึ่งปุพพเจตนา คือการตั้งใจไว้ก่อนแต่จะกระทำทาน รักษาศีลหรือเจริญภาวนา สอง มุญจะนะเจตนา คือการตั้งใจในขณะที่กำลังถวายทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนา สาม อปรเจตนา คือการตั้งใจ เมื่อเสร็จจากการถวายทาน รักษาศีลหรือเจริญภาวนา หมายความว่า บุคคลที่บำเพ็ญกุศล ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีลหรือภาวนาก็ตาม ถ้าต้องการให้กุศลของตนที่กระทำลงไปนั้น ได้รับผลดี ไม่ขาดตกบกพร่องแล้ว จะต้องประกอบด้วยเจตนาที่ดีทั้งสามการ ตามที่อาตมา ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น นั่นก็คือ หนึ่ง มีเจตนาดี ก่อนแต่จะกระทำ คือหมายความว่า บุคคลนั้น ก่อนจะลงมือถวายทาน รักษาศีลหรือเจริญภาวนานั้น จะต้องมีความตั้งใจเป็นอันดี คือไม่ประกอบไปด้วยความโลภ ความมีมานะ หรือไม่ประกอบไปด้วยความไม่พอใจ เสียใจต่างๆเหล่านี้ โดยเกี่ยวกับกุศลที่ตนตั้งใจจะกระทำ แต่ให้มีความยินดีพอใจเอิบอิ่มปลาบปลื้มใจสมนัส ต่อบุญกุศลที่ตนจะได้กระทำลงไปนั้น อย่างนี้จัดว่าผู้นั้นมีปุพพเจตนาดีประการหนึ่ง สอง มีเจตนาดี ในขณะที่กำ <coughs> กำลังกระทำ คือหมายความว่า ในขณะที่กำลังถวายทานอยู่ก็ตาม ในขณะที่กำลังรับศีลอยู่ก็ตาม หรือในขณะที่กำลังเจริญสมถะวิปัสสนาอยู่ก็ตาม ก็ให้มีจิตใจมั่นคงผ่องใส ต่อการกระทำของตนในขณะนั้น ไม่มีความหงุดหงิด หรือไม่พอใจเป็นต้นเกิดขึ้นในขณะที่กำลังกระทำอยู่ อย่างนี้ก็จัดว่าผู้นั้นมีมุญจนะ เจตนาประการหนึ่ง สาม มีเจตนาเมื่อกระทำเสร็จลงไปแล้ว คือหมายความว่า เมื่อการถวายทานรักษาศีลหรือเจริญสมถะและวิปัสสนา ได้กระทำสำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว ย่อมมีจิตใจผ่องใสปีติยินดี ต่อบุญกุศลของตนนั้นๆและเมื่อนึกถึงแล้วก็เกิดปีติ ยินดีอยู่เสมอ ไม่ประกอบไปด้วยความเสียใจ หรือไม่พอใจแต่อย่างใด อย่างนี้จัดว่าผู้นั้นมีอปรเจตนาดีประการหนึ่ง ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อมีเจตนาดีทั้งสามระยะสามการนี้แล้ว ผู้บำเพ็ญบุญกุศล ก็ย่อมจะได้รับผลดีตลอดทั้งสามระยะเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ หนึ่ง เมื่อมีปุพพะ เจตนาดี ในช่วงปฐมวัยคือ ตั้งแต่เด็กไปจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีนั้น ย่อมเป็นผู้บริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติ ซึ่งเป็นผลของการทำทานการกุศล เป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ มีอายุยืนนาน มีโรคภัยไข้เจ็บน้อยเป็นต้น ซึ่งเป็นผลของการรักษาศีล และย่อมเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ มีจิตใจมั่นคง มีปัญญาเฉลียวฉลาด รู้แจ้งในสภาวธรรม ซึ่งเป็นผลที่ได้รับมาจากการเจริญสมถะหรือวิปัสสนากรรมฐาน สอง เมื่อมีมุญจนะเจตนาดี ในช่วงมัชฌิมวัย คือนับตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีไปจนถึงอายุ ห้าสิบ ปี ย่อมได้รับความสุขต่างๆ ตามที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วในข้อหนึ่งนั้น สาม เมื่อมีอาภระเจตนาดี ในช่วงปัจฉิมวัย คือนับตั้งแต่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นต้นไป ย่อมได้รับความสุขต่างๆ ดังกล่าวแล้วเช่นเดียวกัน ท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ตามที่อาตมาได้แสดงมานี้ เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของคนเรานี้ไม่สม่ำเสมอกัน คือบางคนเมื่อตอนปฐมวัย ได้รับความสุขสมบูรณ์ดี แต่พอเข้าถึงมัชฌิมวัย ต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบากไปจนกระทั่งวันตายก็มี บางคนเมื่อตอนปฐมวัย มีความลำบาก พอเข้าเขตมัชฌิมวัย ได้รับความสุขตลอดไปก็มี บางคนเมื่อปฐมวัยและมัชฌิมวัยลำบาก พอเข้าถึงปัจฉิมวัย จึงได้รับความสุขก็มี บางคนปฐมวัยและมัชฌิมวัยมีความสุข พอเข้าถึงปัจฉิมวัยลำบากก็มี และบางคนก็มีความสุขสบาย จนตลอดชีวิตก็มี ดังนี้เป็นต้น นี้ก็แสดงให้เห็นได้ว่าเกี่ยวกับเจตนาทั้งสามการ ในเวลาที่กระทำกุศลมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานั่นเอง ฉะนั้นการกระทำกุศลใดๆก็ตาม จึงควรตั้งใจไว้ให้ดี ในระยะเวลาทั้งสามการนั้น จึงจะให้ได้รับผลดีไม่บกพร่องเสียหาย ดังมีพระบาลี ซึ่งเป็นพุทธโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ ในชลังคุตตระพระบาลีว่า ปุเพวะสุมโนทานาทะทังจิตตังปสาทเย ทัตวาอัตตมโนโหติ เอสาปุญญสะสัมปทา แปลเป็นใจความว่า เมื่อก่อนแต่จะให้ทาน ขอจงเป็นผู้มีใจยินดี เมื่อกำลังให้อยู่ พึงยังจิตของตนให้เลื่อมใส เชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรม เมื่อให้แล้วจงเป็นผู้มีใจปลาบปลื้มเอิบอิ่ม ยินดี นี้เป็นความสำเร็จแห่งบุญ ดังนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ขออานุภาพแห่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขออานุภาพแห่งพระอสีติมหาสาวก ทั้งแปดสิบองค์ ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่อาตมาภาพได้กระทำเอาไว้ดีแล้ว และขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายได้บำเพ็ญเอาไว้ดีแล้วเช่นเดียวกัน ขอจงได้มาแผ่พลังรัศมีอันเป็นทิพย์ จากพุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี จงช่วยคุ้มครอง ปกป้องรักษาให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสวัสดี มีสิริ มีสมบัติ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีรากฐานของอาชีพที่มั่นคงร่ำรวย ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายนั้น หากว่าการเวียนว่ายตายเกิดยังมีอยู่ นิพพานังปรมังสุขขัง ขอความสิ้นสุดของวาระ แห่งการเกิดแล้วเกิดอีกที่เป็นทุกข์นี้ จงยังความสุขอันสูงสุด กล่าวคือพระนิพพาน ให้บังเกิดแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร